มาเพื่อที่จะสามารถที่จะหารายได้ในส่วนนั้นได้ครับแล้วก็ส่วนพี่นิกเลยครับเล่นเว็บ
ส่วนของผมก็จะเป็นการพัฒนาเว็บไซต์ครับ ประมาณว่าแบบพี่คิงเขาจะพัฒนามาเป็นสคริปต์ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะพัฒนาระบบต่างๆเข้ามาให้ และพี่ก็จะพัฒนาเป็นเว็บไซต์เอาไว้ให้พี่คิงขายสคริปต์
เพื่อที่จะเอาไว้ขายของครับใช่ประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ แล้วก็อยากรู้ค่ะว่าเริ่มเรียนรู้พัฒนาเกม คือสมัยที่เราเข้าวงการเกมนะคะกับ
ครับ
หลังการหลังเข้าวงการเกมแล้วเนี่ยมันมีการความแตกต่างกันยังไงแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการพัฒนาเกมพัฒนาเว็บไซต์ค่ะ
เอ่ออย่างผมนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มที่พัฒนาเกมนะครับตอนนั้นก็ยังจะเป็นอ่าคนติดเกมอยู่แล้วครับผมเล่นเกมค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อ่าแล้วก็คือบอกที่บ้านก็มีเขาเรียกว่าอ่าต่อว่าบ้างครับที่เล่นเกมเยอะจนเกินไปตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้จากเกมได้ครับทำให้เขาอ่าคือบอกต่อว่าแล้วก็ผมติดเกมค่อนข้างหนักมากครับก่อนที่เข้าวงการการพัฒนานะครับอ่าเดี๋ยวอ่าฟังพี่นิกเลยครับ
ก็ผมตอนนั้นก็เลยจะไม่ค่อยสนใจกับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่ครับก็มีพี่คิงนี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจครับตอนแรกก็เริ่มทำให้ผมได้เริ่มทำเว็บไซต์มาครับเพราะว่า ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยมีรายได้ส่วนตัวใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะติดเกมเหมือนกันนั่นแหละครับก็เลยหาเวลาที่แบบว่าเออในการเล่นเกมนี้เราสามารถทำเงินได้อย่างไรใช่ครับก็ประมาณนั้นครับผม
อืมค่ะ คือเรื่องติดเกมนี้นะคะก็แบบว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะคุณขายใช่ไหมก็เราเราจะได้ข่าวนะว่าเออเด็กติดเกมเสียการเรียนอะไรอย่างนี้เลยทำให้แบบผู้ใหญ่อะค่ะส่วนมากเขาจะแบบส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนอะเรียนมากกว่าเล่นเกมแบบใช้เวลาแบบเรียนอย่างเดียวไปเลยค่ะพี่ๆสองคนมีวิธีอะไรคุยกับที่บ้านให้เข้าใจในการเล่นเกมในการแบบสร้างเซิร์ฟเวอร์สร้างเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ป่ะคะ
โอเคครับก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะมันเอ่อตอบค่อนข้างยากครับเพราะว่าคือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีการเล่นเกมที่ไม่เหมือนกันครับคือบางคนเล่นค่อนข้างที่จะหนักหรือติดเกมไปเลยหรือบางคนที่เอ่อเล่นพอเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความสนุกครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราเล่นเยอะจนเกินไปเราไม่มีไปการไปทำอย่างอื่นก็จะโดนอ่าคือบอกที่บ้านเขาเอ่อต่อว่าอะไรเราแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการที่มันเล่นแล้วมันเหมือนเป็นการติดมากกว่าครับเราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ในส่วนนี้ได้ฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมมากๆไป ถ้าเกิดใครเล่นเก่งเนี่ยสามารถไปในส่วนของการเล่นเอ่อไปลงแข่งในส่วนของห้องแข่งต่างหรือพวกทัวร์นาเมนต์ต่างๆเพื่อที่จะหารายได้ในส่วนนี้หรือจะเป็นการเขาเรียกว่าสตรีมเมอร์หรือพวกเป็นเอ่อพวกยูทูบเบอร์ก็ยังได้นะส่วนนี้ถ้าเกิดเราเล่นเก่งหรือเราอยากจะฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆก็ผมแนะนำว่าค่อยๆไปค่อยๆเป็นแล้วก็แนะนำให้แบ่งเวลาด้วยครับเพื่อที่การที่บ้านเขาว่านะครับผมใช่ครับ
ค่ะ ฟังเล่าไปปฏิบัติตามนะคะน้องๆสำหรับคนไหนที่แบบว่าเล่นจนผู้ใหญ่ผู้ปกครองนะคะติติงมาก็นี่ค่ะต่อเลยค่ะ
ก็สำหรับพี่นะครับก็พี่ก็เป็นคนที่ใช้เวลาอยู่เอ่อตอนแรกนะครับพ่อแม่พี่ก็จะส่งเสริมในการแบบให้เรียนมากกว่าครับเพราะว่าตอนนั้นพี่เองก็ยังไม่ได้สร้างรายได้ครับ